วันนี้นะคะบีก็จะมาแนะนำนะคะ ชิงช้าของทางร้านนะคะ ซึ่งจะมี สาม รุ่นนะคะ รุ่นแรกก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ เรียกว่าชิงช้ารุ่นมีหลังคานะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด สอง ขนาดนะคะ ขนาดแรกนะคะก็คือที่นั่งนะคะ เก้าสิบ เซนวัดเฉพาะที่นั่งนะคะ ไม่รวมโครง ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้ สี่ คนค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือชิงช้าใหญ่พิเศษ หรือจะเรียกว่าชิงช้าจัมโบ้นะคะ ที่นั่งนะคะเมตรยี่สิบค่ะ ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้ หก คนเลยนะคะ ตรงโครงนะคะ เรามีโครงให้เลือกทั้งหมด สาม แบบนะคะ แบบนี้เรียกว่าโครงกลมค่ะ แล้วก็มีโครงแปดเหลี่ยมนะคะ ทรงแปดเหลี่ยม แล้วก็โครงสี่เหลี่ยม โค้งบนนะคะ สามารถเลือกได้ไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อมานะคะก็คือรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้เรียกว่าชิงช้าทรง เอ นะคะ แบบนั่งด้านเดียวค่ะ จะมีทั้งแบบมีหลังคาและก็ไม่มีหลังคานะคะ ที่นั่งนะคะขนาดเมตรยี่สิบนะคะ รุ่นนี้จะมีที่นั่งขนาดเดียวนะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้ สาม คนเลยค่ะ รุ่นต่อมานะคะก็คือรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นชิงช้าแบบนั่งด้านเดียวนะคะ เป็นโครงกลมค่ะ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า ขนาดเลยค่ะ มีตั้งแต่ขนาด ห้าสิบ เซนนะคะ เด็กเล็กๆ เด็กอนุบาลสามารถนั่งได้ หนึ่ง คน หกสิบ เซนนะคะ เด็กเล็กนั่งได้ สอง คนค่ะ แปดสิบ เซนผู้ใหญ่นั่งได้ หนึ่ง คน แล้วก็เด็กอีก หนึ่ง คน แล้วก็ยังมีขนาด เก้าสิบ เซนนะคะ และเมตรยี่สิบค่ะ สามารถเลือกสีทำสีได้เลยนะคะ และชุดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้บีทำเป็นสีขาวมาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ และเดี๋ยวบีจะไปเปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้อยากได้สีรุ้งแล้ว เพื่อนๆรอติดตามนะคะว่าชิงช้าที่ทำสีรุ้งนะคะ จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวบีจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องของบีนะคะ ชิงช้าสายสี่ค่ะ ชิงช้าสายสี่ by บีนะคะ เราผลิตเครื่องเล่นสนามกลางแจ้งนะคะ ของเล่นชิงช้านะคะ เรามีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ